ายปากแดงเนี่ยโอ้โหถามมาเยอะเลยทนายปากแดงคุณคณาทิพย์ถามมาเรื่องทนายปากแดง ทนายปากแดงเนี่ยนะครับ ในคดีแอมไซยาไนด์ ตำรวจไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับข้อหา นะทำลายหลักฐานซ่อนเร้นหลักฐานเพื่อช่วยเหลือลูกความให้พ้นผิด อันนี้ก็คือข้อหาที่ตำรวจเขาออกหมายเรียก และไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับ คำถามที่เกิดว่า นะ การไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับและศาลยกคำร้องเนี่ยแสดงว่า บิ๊กโจ๊กไม่มีพยานหลักฐานพิสูจน์ความผิด ของทนายปากแดงหรือเปล่า คำตอบง่ายๆนะครับ การที่บิ๊กโจ๊กไปยื่นคำร้องต่อศาลอาญาเพื่อที่จะขอออกหมายจับทนายปากแดงนั้นเนี่ย นะบิ๊กโจ๊กต้องมีพยานหลักฐานตามสมควรแล้ว นะ บิ๊กโจ๊กต้องมีพยานหลักฐานตามสมควรแล้วนะครับ นะฮะว่าผู้ต้องหาน่าจะได้กระทำความผิดจึงไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับ นะครับนะ นะครับอย่าพยายาม พิมพ์ข้อความซ้ำๆนะครับคุณคณาทิพย์ หวันเหลมนะครับอย่าพิมพ์ข้อความซ้ำๆนะพิมพ์ครั้งเดียวก็พอนะครับอย่าพิมพ์ซ้ำๆนะครับนะครับอย่าพิมพ์ซ้ำๆนะครับขอความอนุเคราะห์นะครับทาง YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นบิ๊กโจ๊กก็น่าจะมีพยานหลักฐานตามสมควรในการยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับถ้าไม่มีพยานหลักฐานตามสมควรบิ๊กโจ๊กคงไม่ไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับ นะครับนะ ดังนั้นที่ทนายปากแดงไปให้สัมภาษณ์ทีวีบอกว่าการไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับ และอาจจะมีการดำเนินคดีกับคนที่ไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับ ในข้อหามาตรา 157 นะคือทนายปากแดงให้สัมภาษณ์ทำนองนั้น ผมอยากจะให้ความรู้ทางกฎหมายแบบกว้างๆนะการจะดำเนินคดีมาตรา 157 กับเจ้าที่ตำรวจนะในการขอออกหมายจับได้นั้นจะต้องเป็นกรณี นะจะต้องเป็นกรณีที่ บิ๊กโจ๊กนั้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริต เพื่อต้องการที่จะกลั่นแกล้งทนายปากแดง นะครับต้องนำสืบให้ได้ขนาดนั้นถ้านำสืบให้ได้ขนาดนั้นแล้วเนี่ย ทนายปากแดงก็สามารถดำเนินคดีกับบิ๊กโจ๊กได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าบิ๊กโจ๊ก ยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับในฐานะพนักงานสอบสวน กระทำไปตามอำนาจหน้าที่ กระทำไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏเนื่องจากว่ารายงานข่าวอ้างว่า แอมไซยาไนด์เป็นคนบอกว่าทนายปากแดงเป็นคนแนะนำให้เอากระเป๋าไปเก็บไว้ เพื่อเอาไว้เป็นพยานในชั้นศาล และยังมีพยานปากอื่นอีกเช่นคุณแก้วไปออกรายการโหนกระแส ถ้ามีพยานหลักฐาน ค่อนข้างเพียงพอสมควร บิ๊กโจ๊กก็สามารถไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับได้ไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ นะครับความเห็นผมนะ เพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติว่าบิ๊กโจ๊กปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตทนายปากแดงไปแจ้งความหรือไปฟ้องเขา ในมาตรา157ก็จะโดน บิ๊กโจ๊กฟ้องกลับในข้อหาฟ้องเท็จซึ่งมีโทษจำคุก5 ปี นะครับตำรวจก็มีความรู้ทางกฎหมายทนายก็มีความรู้ทางกฎหมายแต่การใช้กฎหมายนั้น ต้องกระทำโดยสุจริต นะต้องกระทำโดยสุจริตถ้าสมมติกระทำโดยไม่สุจริตกลั่นแกล้งตำรวจสมมุตินะเป็นเรื่องสมมุติ กลั่นแกล้งบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กในฐานะเจ้าพนักงานเป็นกลาง ปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตแต่ทนายปากแดงไปฟ้องเขามาตรา157เดี๋ยวก็โดนฟ้องกลับข้อหาฟ้องเท็จ ถ้ามีการเบิกความก็เบิกความเท็จ7 ปีฟ้องเท็จก็5 ปีถ้าผมจำไม่ผิดก็นะนำสืบเท็จก็โดนอีก ติดคุก10 กว่าปีนะครับเพราะฉะนั้นฝากทนายปากแดง อย่าร้อนวิชา นะครับอย่าร้อนวิชานะครับในฐานะผมเป็นทนายรุ่นพี่เนี่ยก็อยากจะฝากไปยังทนายรุ่นน้องเท่าที่ทราบทนายปากแดงเนี่ยเป็นทนายความใหม่นะครับ นะไม่ใช่ทนายความอาวุโสแต่อายุมากแล้วอายุประมาณสัก50 ปี เท่าที่ทราบอายุ50 ปีแล้วอายุมากแล้วอาจจะประกอบอาชีพอย่างอื่นมาก่อน เป็นทนายความใบอนุญาตปี61 62 62 6 63 64 65 6ไปประมาณเป็นทนายความมาแค่ 3-4 ปี นะอย่าไปร้อนวิชาฝากไว้ ด้วยความห่วงใย นะครับอย่าร้อนวิชา นะครับอันนี้ฝากไว้ เราเป็นทนายความนะครับ นะเรามีหน้าที่ให้คำปรึกษากฎหมายกับลูกความโดยเฉพาะ ผู้ต้องหาซึ่งถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด ตำรวจมีพยานหลักฐานมากเพียงพอในการที่จะขอศาลออกหมายจับแอมไซยาไนด์ถึง14คดีถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผิดขออภัยด้วย เพราะฉะนั้นศาลออกหมายจับ14คดีถ้าจำไม่ผิดนะ ก็แสดงว่าอะไร ก็แสดงว่าตำรวจมีพยานหลักฐานน่าเชื่อว่าแอมไซยาไนด์นั้น ฆ่าคนตาย นะครับ นะเพราะพยานหลักฐานมันมีตำรวจเขาต้องออกมาให้สัมภาษณ์ นะครับเขาก็อยากให้แอมไซยาไนด์นั้นรับสารภาพนะไม่อยากให้สู้คดีแต่ทนายปากแดงนั้น นะครับก็ไปแนะนำให้สู้คดีก็ว่ากันไป นะการสู้คดีเป็นสิทธิ์ของ ผู้ต้องหา แต่การเป็นทนายความนั้น นะต้องมีจรรยาบรรณในวิชาชีพผมเป็นทนายรุ่นพี่สามารถวิพากษ์วิจารณ์คนในอาชีพเดียวกันได้ไม่มีกฎหมายห้าม นะครับบางคนบอกเป็นทนายวิจารณ์ทนายด้วยกันไม่ได้หรอกถ้าเราเห็นอะไรที่ดูแล้ว อาจจะทำให้วิชาชีพเสียหาย หรืออาจจะเป็นอันตรายต่อสังคม นะเราก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ครับทนายไม่ใช่เทวดา ไม่ใช่อภิสิทธิชนนายกยังวิจารณ์ได้เลยทำไมทนายยังวิจารณ์ไม่ได้ทุกอาชีพวิจารณ์ได้หมด นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับ เป็นทนายความ มีหน้าที่ให้คำปรึกษาทางกฎหมาย นะไม่ได้มีหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำลายหลักฐานเพื่อช่วยลูกความ นะครับนะไม่มีหน้าที่นะเพราะฉะนั้นสมมุติว่า ทนายปากแดงเป็นเรื่องสมมุตินะ ไปมีส่วนในการแนะนำ ให้แอมไซยาไนด์ เอาหลักฐานสำคัญไปเก็บไว้โดยอ้างว่าจะเอาหลักฐานเหล่านี้ไปสู้ในชั้นศาลฟังไม่ขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะพยานหลักฐานต่างๆเช่นกระเป๋าทรัพย์สินของคุณก้อย ซึ่งโดนฆ่าตายเนี่ย เอาไปเก็บไว้ มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับคุณแอมเลย มันเป็นหลักฐานที่มัดตัวอย่างที่ตำรวจเขาบอก จึงเป็นเรื่องที่แปลกทำไมจึงไปแนะนำว่า เอาหลักฐานเกี่ยวกับการกระทำความผิดไปเก็บไว้ เพื่อเอาไว้ ใช้ในชั้นศาลฟังแล้วแปลกๆนะตามรายงานข่าวจริงเท็จยังไงเราไม่ทราบแต่ฟังแล้วแปลก จะเก็บกระเป๋าทรัพย์สินของคุณก้อยไว้ ใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาล มันก็มัดตัวคุณแอมสิครับ อันนี้ฟังแล้วแปลกๆผมดูรายการโหนกระแสผมดูอะไรดูคุณ วินอะไรวิน ฟัง ตำรวจให้สัมภาษณ์ แล้วก็ฟังคุณแก้วให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสฟังแล้วไอ้แปลกๆนะพยานหลักฐาน ที่มัดตัว กลับไปบอกลูกความว่า เอาไว้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลนะจากการติดตามข่าวนะจริงเท็จยังไงไม่ทราบถ้าสมมุติเป็นเรื่องแบบนั้น สมมุติว่าทนายปากแดงไปแนะนำ ให้แอมไซยาไนด์เนี่ยนะครับเก็บกระเป๋าไว้ นะไว้ใช้เป็นพยานในชั้นศาลเนี่ยอันนี้ก็จะเข้าข่ายนะครับสมมุติเป็นเรื่องจริงเนี่ยก็จะเข้าข่าย นะเป็นการช่วยเหลือ นะแอมไม่ให้ต้องติดคุก นะครับโดยการ นะซ่อนเร้นเอาไปเสียซึ่งพยานหลักฐานซึ่งมีโทษจำคุก นะครับนะไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 4นะครับมีคำถามว่าสมมุติว่าทนายปากแดงเนี่ย ทำผิดจริง จะมีผลต่ออาชีพทนายอย่างไรก็ขอเรียนนะครับ ถ้าทำผิดจริงก็ติดคุกพอติดคุก และนะครับในข้อหาเกี่ยวกับเรื่อง ทำลายพยานหลักฐานเนี่ย ก็ต้องโดนลบชื่อจากการเป็นทนายความเพราะทนายความนั้นจะต้องเป็นคนที่ ไม่ทำอะไรที่ผิดกฎหมาย เป็นทนายความต้องเป็นคนดีอ่ะพูดง่าย ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในการเคารพกฎหมายไม่ใช่ว่าเราเป็นทนายความแล้วไปทำผิดกฎหมายเสียเอง นะครับถ้าเป็นทนายความแล้วไปแนะนำลูกความให้สู้คดีทั้งที่ทำผิดหรือไปช่วยกันทำลายหลักฐานเอากระป๋องกระเป๋าพยานสำคัญไปซ่อนสมมุตินะ ถ้าทำแบบนั้นก็โดนลบชื่อ ไม่สามารถเป็นทนายความอีกต่อไป นะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับนะแล้วก็คดีคุณละพีก็ได้รับหมายศาลมาแล้วโดนแอมไซยาไนด์ฟ้อง แล้วก็ทนายความคนนี้ก็เป็นผู้รับมอบอำนาจฟ้องละพี เป็นจำเลยในข้อหาหมิ่นประมาทที่ศาลอาญา จะขึ้นศาลวันที่1 มิถุนาเวลา 16:30 ก็ 16:30 น.ก็เป็นเวลาหลังเลิกงานผมก็จะไปว่าความให้คุณละพีก็จะไปศาล ผมอ่านสำนวนแล้วไม่มีอะไรครับ แอมและก็ทนายปากแดงได้บรรยายฟ้องทำนองว่าละพีไปออกรายการถกไปเถียงทางช่อง 7นะบอกว่าแอมเป็นคนโกหกปั่นหัวตำรวจมีข้อความอยู่แค่นี้ นะครับแค่นี้เองครับ ข้อความแค่นี้ นะและพีก็ยืนยันว่าแอมโกหกจริงๆนะเกี่ยวกับเรื่องนายวงแชร์เกี่ยวกับบุคคลในคลิปเกี่ยวกับกระเป๋าเกี่ยวกับมือถืออะไรต่างๆนะครับข้อเท็จจริงก็ปรากฏชัดเจน นะครับว่าสิ่งที่ฟ้องมานั้นละพีมั่นใจว่าเป็นความเท็จเมื่อเป็นความเท็จก็รอไต่สวนก่อน ถ้าศาลยกฟ้องอะไรเสร็จปุ๊บละพีได้แจ้งกับผมแล้วว่าเขาก็จะฟ้องกลับแอมไซยาไนด์พร้อมทนายด้วยร่วมกันฟ้องเท็จถ้าเขาชนะคดีสมมุติว่าชนะ ผมก็จะไปว่าความเขาก็จะฟ้องกลับทางข้อหาฟ้องเท็จเบิกความเท็จ โดยจะฟ้องทั้งแอมและก็ทนายความคู่กันเป็นจำเลยร่วม2คน อันนี้คือสิ่งที่เขาแจ้งให้ผมนะครับว่าเขาเตรียมฟ้องกลับ นะเขาจะไม่ยอมเพราะว่าถือว่า ใช้ศาลเป็นเครื่องมือ ในการกลั่นแกล้งบุคคลอื่น อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่าผมก็ได้รับเข้าไปเป็นทนายความให้คุณระพีเพราะคุณระพีคือจิตอาสาที่เข้ามาช่วยเปิดโปง คดีแอมไซยาไนด์ นะครับโดยไม่ได้เงินได้ทอง ช่วยเหลือตำรวจ ไปช่วยกันหาพยานหลักฐานเอามาช่วยตำรวจนะจนทราบว่าแอมไซยาไนด์นั้นคือผู้ต้องหาที่ฆ่าคนตายถึง14คดี ส่วนแอมไซยาไนด์จะมีความผิดหรือไม่รอศาลตัดสินแต่สามารถ ที่จะเปิดประเด็นมาว่าแอมไซยาไนด์ไปเกี่ยวข้องกับคดีฆ่าคนตายถึง14คดีหรือที่เรียกว่าฆาตกรต่อเนื่องแต่แอมจะผิดหรือไม่ผิดรอศาลตัดสิน เพราะฉะนั้น นะครับ และพีจึง นะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนเป็นประโยชน์ต่อผู้เสียหายรายอื่น นะครับนะดังนั้น เราจึงควรที่จะเซฟระพีไว้นะผมก็เลยเข้าไปเป็นทนายช่วยเหลือน้องระพีนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปว่าความเองนะครับให้เรียนให้ทราบจะไม่มีการเลื่อนคดี นะครับแล้วก็มั่นใจนะครับว่าเราต้องชนะเพราะเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง ระพียืนยันว่าแอมโกหกจริงๆไม่ได้พูดความจริงเลย เขามีคลิปเสียงมีอะไรต่างๆไว้พร้อมหมด นะครับอันนี้ก็เรียนให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อทราบ นะครับเรียนให้พี่น้องประชาชนเพื่อทราบนะครับว่าคดีแอมไซยาไนด์นั้นผมก็เข้าไปเป็นทนายความให้คุณระพี นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแล้วก็บิ๊กโจ๊กก็ยืนยันว่าจะดูแลทุกคน ดูแลพยานดูแลคุณระพีนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ช่วยเหลือทางราชการด้วย นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องคดีนี้ นะครับ นะ นะฮะ เรื่องต่อไปเขาถามว่าทนายปากแดงจะไปพบพนักงานสอบสวนหรือไม่ เขาก็ออกหมายเรียกแล้ว ถ้าออกหมายเรียก2 ครั้งไม่มาก็ออกหมายจับ และถึงมาตามออกหมายเรียกพนักงานสอบสวนก็มีสิทธิ์คัดค้านประกันตัว นะคัดค้านประกันตัวและยังมีสิทธิ์ พาผู้ต้องหารายนี้คือทนายปากแดงนั้น พาไปยื่น คำร้องต่อศาลเพื่อออกหมายขังก็ได้ถึงแม้จะออกหมายจับไม่ได้การออกหมายจับหรือการออกหมายเรียก แตกต่างกันนิดเดียวหมายจับก็จับตัวมาพบตำรวจ นะหมายเรียกก็ เชิญมาพบก็แค่นั้นเอง นะครับนะผมเชื่อว่าตำรวจมีพยานหลักฐานมัดแน่นในการดำเนินคดีกับทั้งแอมแล้วก็ทนายความอย่างแน่นอนนะครับ นะเพราะฉะนั้นการเป็นทนายความนะครับ จะต้องมีคุณธรรม นะจะต้องไม่ทำอะไรผิดกฎหมายถ้าสมมติคุณไปทำอะไรที่หมิ่นเหม่ต่อการผิดกฎหมายนะ ไปเสี่ยมสอนพยานให้เบิกความเท็จไปเสี่ยมสอนผู้ต้องหาให้ พูดเท็จนะทำลายหลักฐานเนี่ยคุณก็จะถูกดำเนินคดี ส่วนจะผิดหรือถูกก็ไปสู้ที่ศาล นะไปท้าทายตำรวจ ท้าทายอะไรต่างๆพูดจาเยาะเย้ยถากถาง ว่าคดีนี้หลักฐานไม่มี เดี๋ยว84วันก็จะพาผู้ต้องหามาเดินช้อปปิ้ง สิ่งเหล่านี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง สำหรับคนที่ประกอบวิชาชีพทนายความไม่ควรเป็นคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ นะครับผมเป็นทนายความมา38 ปีไม่เคยอย่าไปเยาะเย้ยอย่าไปถากถางอย่าไปท้าทายตำรวจเขากำลังทำหน้าที่อยู่ นะไปเยาะเย้ยถากถางอะไรต่างพูดจา แหมตัวเองมีความรู้เหนือกว่าคนอื่นระวัง เนี่ยคดีความก็ตามมาและยิ่งไปเที่ยวฟ้องคนนั้นคนนี้ นะจะไปฟ้องตำรวจจะไปฟ้องทนายจะไปฟ้อง รับพีจะไปฟ้องญาติผู้สูญเสียระวังจะโดนสวน นะการใช้สิทธิทางศาลต้องสุจริต ถ้าเขาไม่ได้ทำผิดไม่มีใครอะไรต่างๆคุณไปนะเขาญาติเขาตายแล้วคุณจะไปฟ้องเขาอีกระวังจะโดนฟ้องกลับ นะครับนะคดีความจะเยอะแยะแล้ววันนั้นจะได้รู้นะครับว่านรกมีจริง นะครับอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่เป็นนักกฎหมาย นะครับกฎหมายมีไว้เพื่อคุ้มครองคนดี นะใครที่เป็นคนชั่วคนเลวไม่มีกฎหมายคุ้มครองหรอกครับ นะอยากฟ้องก็ฟ้องไปทำอะไรไม่ได้หรอกครับเชื่อผม นะ ศาลท่านก็คงจะต้องยกฟ้อง นะจะไปฟ้องตำรวจจะไปฟ้องพนักงานสอบสวนจะไปฟ้องทนายจะไปฟ้องพิธีกรเก่งจังเลยนะผมอยากจะดูจุดจบ นะอยากจะดูจุดจบ ของแอมอยากจะดูจุดจบของทนายของแอมอยากจะดูฮะจุดจบจะเป็นยังไง นะครับอย่าไปมั่นใจอะไรเยอะนะเป็นทนายความเนี่ยต้องเป็นคนดีด้วยนะ จะพูดจาก็ต้องระมัดระวังคำพูด นะครับอย่าทำให้มันเสียภาพลักษณ์ของวิชาชีพ นะครับจะไปฟ้องหนุ่มกรรชัยเลยโอ้ยหนุ่มกรรชัยก็ไม่กลัวหรอก นะหรือจะไปฟ้องถกไม่เถียงจะไปฟ้องใครไม่มีใครก็กลัวหรอกครับ นะฟ้องมาก็ฟ้องกลับไม่โกง นะอย่างระพีเนี่ยแน่นอนเลยเดี๋ยวพอสู้คดีชนะเสร็จ ดูแล้วถ้ามีอะไรที่เป็นฟ้องเท็จเราก็ฟ้องกลับทั้งแอมทั้งทนายปากแดงเราไม่ปล่อยไว้ ถ้ามีความเท็จนะถ้าไม่มีความเท็จก็แล้วไปถ้าความเท็จเราก็ฟ้องกลับ นะคอยดูครับ นะ ว่ากันไปนะครับ นะ ก็นี่แหละครับก็ดูกันต่อไป นะครับนะ